เสียนม
ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเสียตังค์
กระป๋องไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ต้องเสียตังค์สำคัญยิ่งนะคะสำคัญยิ่งเพราะว่านมแพงมากเลยนะคะเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ4กระป๋องถ้า
ไม่ต้องเสีย ค่ะ
S26 กระป๋องหนึ่งก็ประมาณ1,000 กว่าบาทเดือนตก 4,000 แล้วนะถ้าดื่มนมจากเต้าเราเนี่ยลดค่าใช้จ่ายไปได้ประมาณ 4,000 นะคะเพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็เด็กเองก็ไม่ค่อยเจ็บป่วยนะคะถ้าดื่มจากนมตัวเองนะคะเพราะว่าแม่มีภูมิคุ้มกันให้กับลูกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากที่จะให้ทุกท่านได้มา หันมาดื่มนมจากเต้าตัวเองจะดีกว่านะคะ ไม่มีความเขาเรียกอะไรไม่มีความเป็นมืออาชีพแล้วล่ะนะคะลืมไปหมดแล้วในประมาณนี้นะคะเป็นหลาย
สวัสดีจ้า
generation สูงขึ้นไปหน่อย
ยินดีที่รู้จัก
ช่วย เราได้
ยินดีที่รู้จักกัน
ถามก่อน
ได้ฮะ
แม่ของแม่ของแม่ขึ้นไปอยากรู้จัก
ใส่แมสใส่แมสมา
เออ
เอาถ่ายรูปครับไปยืนถ่าย
ตกบันไดนะคะ
ค่ะ ไม่ทันค่ะ
แล้วน้องสาวผมไม่มากันเนี้ย
เรียนเชิญ
มายัง
ขออนุญาตคุณพ่อนิดนึง
คุณพ่อเชิญค่ะ
ขออนุญาตจับมือคุณพ่อหน่อยขออนุญาตจับมือคุณพ่อหน่อย
จะไปถามนะคะ
หนึ่งสองสาม
ไม่รู้คน ข้างหลังเขาฟ้อนด้วยหรือเปล่าเขาคว้าตัวมา
หนึ่งสองสาม
เชิญค่ะ
ท่านเรียนถาม
คุยกันบ้างอะไรเงี้ย
กดตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้นะจ๊ะ
พ่อนิดนึงคุณพ่อเลี้ยงลูก
ก็ช่วยกันครับ
อ้าว
กันนะคะ
ใช่เพราะว่าช่วงนั้นผมก็ปิดร้านด้วย
คุณพ่อทำอะไรอยู่
ขายจิวเวลรี่อยู่ที่ขอนแก่นครับใช่
เอารูปก่อน
ผมก็ปิดร้านด้วย ปิดประมาณสัก
หนึ่งสองสาม
5 เดือนช่วยแม่เลี้ยงลูก
ค่ะ
ผมก็ไปขายของ
ค่ะอันนี้ก็คือความรักความใส่ใจ แต่ว่าช่วงที่คุณแม่คลอด ท้อง คนแรกแล้วไปคลอดเนี่ยคุณพ่อมีความรู้สึกยังไงตอนนั้นน่ะรักมากขึ้นหรือว่า
หนึ่งสองสาม
ก็ รู้สึกเห็นใจเขามากขึ้นนะเพราะว่ารู้สึกเขาลำบากไม่ใช่เรื่องลำบากเพราะว่า เราเหนื่อย
สวัสดีจ้า
ชีวิตนะคะ
อ่าเหนื่อย
เวลาท้องเนี่ยเราเวลาเราเป็นผู้หญิงท้องเราจะรู้สึกไม่ได้
เจอกันนาน
ใช่
คลอดแล้ว
แล้วยิ่งตอนที่เขาคัดเต้านมให้อีกโอ้โหผมว่าอันนี้แฟนผมนี่ ใช่ใช่
อ่ะนะ
ใช่
เออ
ใช่
นะ
เขาไม่กล้าเปิดไปลองมาสักพักหนึ่ง
หนึ่ง
มัน
สอง
ไม่ออกแล้วมัน
สาม
ใช่แล้วก็ขึ้นเป็น
แป๊บหนึ่งเอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
เป็นฝ้าแล้วก็ต้อง
เลยนะปวด
โอเค
มา
สวยสวย
ก็ เลี้ยงลูกได้ครึ่ง
สวยสวย
เลี้ยงได้เพราะว่าหมอเคยบอกว่าถ้า
น้องสาว
ลูกกินข้าวเยอะเนี่ยก็คือต้องเลี้ยงลูกช่วงนั้น
น้องส้มสบายดีนะ
ก็ฟังแล้วเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า อ๋อเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ตลับข้างก่อนพัฒนาการของเขา
ตรงนี้นะ
สีขาวนี่นะ
สีขาวนะตรงนี้ตรงอื่นยัง
ถ้าดื่มข้างไหนแล้วให้เขาดื่มข้างนั้นไปไม่มีปัญหา
จ้า สวยเหลือเกิน
ไม่ใช่แต่นี่เป็นกรณีพิเศษ
เอายัง
อันนี้เป็นกรณีพิเศษว่าใช้เต้าได้ข้างเดียวแต่ว่า
เอายัง เอาแบบไหนอีก
ถ้าสมมุติว่า เป็นเรื่องที่จะต้องเรียนก็คือ
เอาไงอีกเอาไงอีก
เมื่อเราให้ลูกกิน
พอยัง ดูใช้ได้ป่ะ
ลูกนอนหลับไม่ลูกนอนหลับ
เออ